สวัสดี สวัสดีทุกคน กลับมาอีกแล้วกับ Reaction again เอแคร์ จื่อปากได้ปล่อยเพลงมาชื่อว่าเพลงเมร่อน จะสมคำเล่าลือ และสมกับคำว่า จื่อปากหรือไม่ มาดูกันค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันว่ามิวสิกวิดีโอของ เอแคร์ เพลงเมร่อนจะเป็นยังไงบ้าง มา โอสถมิวสิกเทอราพี โทนนางเป็นโทนชุดสีเขียว นาง present product ดีมาก เออ โอ้ยไอเปรีย ดี ชอบ mood ร้านจังเลยอ่ะ mood ร้าน feel แบบผับสมัยก่อนอ่ะ เออ เอาสิ เอาเอแคร์ยี่ห้อจื่อปากนะ เมรอนอีเมลอนเมรอนเลย เมลอนอีเมรอนเมลอนเลย แฮะแฮะเลิศ เพลงนางมีแค่นี้นะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ใครเนี่ย เออจะนงผณี เออ อุ้ยไอเปีย โห เห็นไอปีแล้วดีจังเลยอ่ะ happy แทนนางอ่ะ อุ้ยไอปี ไอปีก็สุดยอดนะนี่ ดีจัง เออ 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 influ เยอะมาก influ อ่ะ influ มารวมกัน music นี้หมดเลยมั้งเนี่ย นี่กะล่อนกะร่อนกะร่อน มิลกี้ไปอ่ะ เนี่ยหลังกระบะเนี่ยสงกรานต์เนี่ยต้องหลังกระบะ แล้วก็ยักตูดเยอะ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 อู้ท่ามิกซี่ เอ้า ที่นี่คลองเตย คือสงกรานต์เนาะ นางนี่ชอบสงกรานต์นะ เอแคร์เนี่ย feel สงกรานต์สุด เออ นี่งานวันเกิดนางนี่ เอาแล้ว เอาแล้วค่ะ เมร่อน เพลงนางไม่มีอะไรมากนะ คือเพลงนางมีแต่คำว่าเมร่อนอีเมร่อนเมร่อนเลย คือเพลงคือแบบติดหูติดอยู่แบบเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย คือติดอยู่ในหู แล้วก็ชอบ mood ของร้านผับอะคือเป็น mood แบบผับสมัยก่อนชอบมาก แล้วก็โดยเฉพาะนางเอกมิวสิกไอปรี คือเห็นไอปรีออกมาคือแบบ oh my god ไอปรีคืออีเมรอน และเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ reaction Bye.